สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์แสนอร่อยที่นี่ food travel dot ที วี ค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยในเมนูของลูกชิ้นไก่ค่ะ คนที่ชอบทานลูกชิ้นนะคะ คงชอบเมนูนี้เป็นแน่ค่ะ ไปชมส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ จะมีเนื้ออกไก่นะคะ ไม่เอาหนังค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ เกลือป่น พริกไทยป่น ผงฟู และแป้งมันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมเนื้ออกไก่นะคะ คุณผู้ชมก็หั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำไปบดนะคะ หั่นชิ้นเล็กก่อนเวลานำไปบดจะได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้เนื้อไก่นะคะ อยู่ที่ลายตามนี้ คุณผู้ชมก็หั่นตามลายขวางนะคะ ซึ่ง แบบนี้นะคะ และหลังจากที่เราหั่นเนื้อไก่จนหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องเตรียมเครื่องบดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อไก่ลงบดกันค่ะ จากนั้นนะคะ คุณผู้ชมเตรียมเครื่องผสมอาหารแบบนี้นะคะ จะเป็นเครื่องที่ไว้สำหรับการบดเนื้อสัตว์นะคะ จะมีใบมีดที่ค่อนข้างใหญ่แบบนี้นะคะ และเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีเครื่องบดอาหารแบบนี้นะคะ ก็สามารถให้ที่ตลาดหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเดี๋ยวนี้นะคะ ก็มีบริการในการบดเนื้อแบบนี้แล้วนะคะ เวลาซื้อมาก็ให้เขาบดให้ละเอียดเลยนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็แค่นำมาผสมกับเครื่องปรุงต่างๆ เราก็จะได้รับประทานลูกชิ้นฝีมือเราเองแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แค่บดให้ละเอียดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็นำเนื้อไก่ของเรานะคะ เทลงอ่างผสมแล้วก็ปรุงเครื่องต่างๆกันค่ะ เติมเกลือป่นนะคะ ลงในอ่างผสมที่มีเนื้อไก่ที่เนียนละเอียดแบบนี้ละค่ะ ตามด้วยแป้งมันนะคะ ผงฟูค่ะ และพริกไทยป่น ตอนนี้เราก็ต้องการมือที่สะอาดและก็แข็งแรงพอควรนะคะในการนวดนะคะ ระหว่างที่เรานวดนะคะ คุณผู้ชมจะต้องคอยเติมน้ำเย็นจัดแบบนี้นะคะ ลงไปเรื่อยๆค่ะ เติมลงไปทีละน้อยนะคะ และค่อยๆนวดให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาในขั้นตอนนี้ สิบ นาทีค่ะ นวดให้เนื้อเหนียวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเลยก็นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลา สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อไก่นะคะที่เหนียวนุ่มทีเดียวค่ะ แต่ทีนี้คุณผู้ชมจะต้องนำไปพักไว้ในช่องฟรีซด้วยนะคะ สามสิบ นาทีคลุมด้วยพลาสติกแรปนะคะ วิธีนี้จะทำให้ได้ลูกชิ้นที่มีความเหนียวนุ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่นำเข้าแช่ช่องฟรีซเนี่ย เวลาที่นำมาทำลูกชิ้นเลย คุณผู้ชมก็จะได้เป็นไก่บะช่อแทนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรานำแช่ในช่องฟรีซครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยนำมาปั้นเป็นลูกชิ้นกันค่ะ และหลังจากที่เราพักไก่ไว้นะคะ เข้าช่องฟรีซไปครึ่งชั่วโมงแล้ว คุณผู้ชมก็จะต้องนำมานวดอีกครั้งนะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ ใช้มือนวดก็ได้นะคะ แต่ว่าค่อนข้างเย็น เพราะฉะนั้นเล็กจะใช้ไม้พายในการนวดนะคะ นวดไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จะทำให้เขาเหนียวมากยิ่งขึ้นค่ะ ระหว่างนี้ก็ต้มน้ำให้เดือดรอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำลูกชิ้นลงต้มกันค่ะ น้ำที่เราต้มไว้นะคะ ตอนนี้เดือดแล้ว คุณผู้ชมก็ลดไฟลงนะคะ ให้อุณหภูมิน้ำเนี่ยนิ่งนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เรานำลูกชิ้นลงต้มเนี่ยจะทำให้ลูกชิ้นเขาแตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้น้ำนิ่งนะคะ หลีกนิดนึงค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ ปั้นลูกชิ้นได้แล้วนะคะ บีบนะคะให้แน่นๆนะคะ เวลาที่ต้มออกมาแล้วเนื้อก็จะได้เหนียวและแน่นค่ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็บีบแบบนี้นะคะ ปาดลงไปค่ะ ในการทำลูกชิ้นโฮมเมดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าจะไม่กลมนะคะ เราก็สามารถทำให้ใกล้เคียงได้ที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ลูกชิ้นที่ทำมาจากโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้น จะไม่กลมซะทีเดียวก็ไม่ซีเรียสนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอลูกชิ้นเขาเริ่มลอยตัวขึ้นมานะคะ นั่นก็แสดงว่าสุกแล้ว แต่ว่าจะต้องทิ้งไว้อีกสิบนาทีนะคะ ให้สุกชัวร์ๆค่ะ และตอนนี้นะคะ ลูกชิ้นไก่ของเราสุกดีแล้วนะคะ ตักขึ้นและพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ การที่เราพักไว้ในน้ำเย็นนะคะ จะทำให้ลูกชิ้นของเราเนี่ยเด้งมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับในการทำลูกชิ้นนะคะ พักไว้ให้เย็นซะก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พร้อมจัดเสิร์ฟใส่จานแล้วนะคะ วันนี้เล็กจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มไก่นะคะ คุณผู้ชมดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของเราเช่นเดียวกันนะคะ จะนำไปทอดก่อนก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดนำไปทอดเนี่ยยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเวลาที่เรารับประทานลูกชิ้นต่างๆแบบนี้นะคะ นอกเหนือจากลูกชิ้นไก่แล้วก็ยังมีวิธีการทำลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของเราเท่านั้นค่ะ รวมถึงอัตราส่วนนะคะ ก็ดูได้ที่เว็บไซต์ของเราเช่นเดียวกันนะคะ มีการบอกอัตราส่วนโดยละเอียดค่ะ โอเค เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไก่แบบนี้นะคะ แค่นี้เราก็ได้รับประทานลูกชิ้นไก่ฝีมือเราเองนะคะ ทำได้ที่บ้านของคุณเองค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี สวัสดีค่ะ